เดอะพรีเมียร์นิวส์ อาร์เซนอลแตกเป็นสองฝั่ง โยเคเรสมา แต่แฟนๆ ดันอยากได้อิซัก เรียกได้ว่าเป็นดีลที่ยังไม่ทันเปิดตัว ก็แทบจะเกิดสงครามกลางโซเชียลแล้วล่ะครับพี่น้องสำหรับกรณีของวิคตอร์ โยเคเรส ว่าที่กองหน้าป้ายแดงของอาร์เซนอลที่มีกำหนดเข้ารับการตรวจร่างกายในวันศุกร์ที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคมนี้ ค่าตัวระดับ หกสิบสามจุดห้า ล้านปอนด์นะคุณผู้ชม แต่แทนที่แฟนๆ จะยินดี กลับกลายเป็นว่าบางส่วนออกอาการไม่ปลื้มซะงั้น ทำไมถึงไม่ปลื้ม ก็เพราะช่วงเวลาเดียวกัน มีข่าวออกมาว่า Alexander Isak กองหน้าเพื่อนร่วมชาติของโยเคเรสจากนิวคาสเซิลดันแจ้งเจตจำนงขอย้ายทีม แถมยังไม่ได้บินไปปรีซีซั่นที่สิงคโปร์กับต้นสังกัดอีกต่างหาก แฟน ๆ ที่ฝังใจกับอิซักมานาน สอง ปีถึงกับของขึ้น เสียงจากโซเชียลจัดเต็มครับ มีทั้งโพสต์แบบถ้าเซ็นโยเคเรสทั้งที่อิซักยังอยู่ตลาด แฟนบอลคุณประท้วง ไปจนถึงแบบสาดตรงๆ ยกเลิกตรวจร่างกายด่วน บางคนถึงขั้นตั้งข้อสงสัยเลยว่า มีใครคิดจริงๆเหรอว่าโยเคเรสดีกว่าอิซัก เรียกได้ว่า แฮชแท็กทีมอิซักนี่หึมห้ำหนักมาก แต่ก็ใช่ว่าโยเคเรสจะไร้แนวรับนะครับ บรรดาแฟนๆ ที่มองในแง่ดีก็ออกมาบอกว่า เฮ้ย โยเคเรสยิงเยอะกว่านะในทีมชาติทั้งที่ลงน้อยกว่า หรืออิซักเจ็บบ่อยเกินไปโยเคเรสฟิตและโหดกว่าเยอะ ถึงขั้นมีคนแชร์ว่าเอเย่นต์ของโยเคเรสลดค่าคอมให้ เจ็ด ล้านยูโร เพื่อให้ดีลกับปืนใหญ่สำเร็จด้วยซ้ำนี่มันรักจริงหวังแต่งหรือเปล่าเนี่ย อีกคนก็พูดสวยเลยครับ เซ็นนักเตะที่อยากเล่นให้เราเท่านั้น อีกคนลั่น ฤดูกาลนี้โยเคเรสจะถล่มสถิติซาร่ายังต้องหลบทาง โหดไม่โหดถามใช่ดู งานนี้ต้องบอกว่าแฟนบอลอาร์เซนอลแยกกันชัดเจนจริง ๆ ครับ บางก็ยังฝันถึงอิซัก บางก็พร้อมอ้าแขนต้อนรับโยเคเรส ถามว่าใครดีกว่า เดอะพรีเมียร์นิวส์บอกเลยว่าไม่รู้ แต่ที่รู้แน่ ๆ คือ ถ้าลงแล้วฟอร์มเปรี้ยง ยังไงก็รักกันแน่นอน สุดท้ายนี้ถ้าเพื่อนๆมีความเห็น ยังไงคิดว่าใครเหมาะกับอาร์เซนอลมากกว่าโยเคเรสหรืออิซัก ฝากคอมเมนต์กันไว้เลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และที่สำคัญกดติดตามช่อง The Premier News ด้วยนะครับ ท่านที่กดติดตามขอให้หล่อวันหล่อคืน สวยวันสวยคืน เฮงเฮงปังปังทั้งปี